หันทะ มะยัง พุทธานุสสตินะยัง กะโรมะ เส ตัง โข ปะนะ ภะคะวันตัง เอวัง กัลยาโณ กิตติสันโธ อสุขโต อภุคโต ก็กิตติศักดิ์อันงาม ของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นได้พุ่งไปแล้วอย่างนี้ว่า อิติปิโสภควา เพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้พระผู้มีพระภาคเจ้านั้น อะระหัง เป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทโธ เป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง วิชาจรณะสัมปันโน เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะ สุขโต เป็นผู้ไปแล้วด้วยดี โลกวิทู เป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ เป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควร ฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า สัตถาเทวมนุสสานัง เป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย พุทโธ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรม ภควาติ เป็นผู้มีความจำเริญจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ ดังนี้ หันทะ มะยัง พุทธาภิกิติงกโรมาเส พุทธวาลหันตาวรตาทิคุณาภิยุตโต พระพุทธเจ้าประกอบด้วยคุณมีความประเสริฐแห่งอรหันตคุณเป็นต้น พุทธาภิญาณกรุณาหิสมาคตโต <coughs> มีพระองค์ใดอันประกอบด้วยพระญาณและพระกรุณาอันบริสุทธิ์ โพเทจิโยสุสนตังกมลังวสุโล พระองค์ใดทรงกระทำสนที่ดีให้เบิกบาน ดุจอาทิตย์ทำบัวให้บาน วันธามหังตามรณังศิลสาสิเนนทัง ข้าพระเจ้าไหว้พระสินสีผู้ไม่มีกิเลสพระองค์นั้น ด้วยเสียงเก้า พุทโธโยสัพพปานินังสรณังเขวมุตตมัง พระพุทธเจ้าพระองค์ใดเป็นสรณะอันเกษมสูงสุดของสัตว์ทั้งหลาย ปัทมานุสติฐานังวันทามิตังสิเรนัง ข้าพระเจ้าไหว้พระพุทธเจ้าพระองค์นั้น อันเป็นที่ตั้งแห่งความระลึก องค์ที่หนึ่งด้วยเสียงเก้า พุทธัสสะหัสสามิทาสีวะ พระพุทธพุทโธเมสมิกิสโล ข้าพเจ้าเป็นทาสของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเป็นนายมีอิสระเหนือข้าพเจ้า พุทโธทุกขัสสะฆาตาจาวิฆาตาจาวิตัสสเม พระพุทธเจ้าเป็นเครื่องกำจัดทุกข์ และและทรงไว้ซึ่งประโยชน์แก่ข้าพเจ้า พุทธัสสาหังนิยาเทมิสริลันสิวิตันจิทัง ข้าพเจ้ามอบกายถวายชีวิตนี้แด่พระพุทธเจ้า วันทันตีหังจริตสาเมพุทธัสเสวสุโพธิตัง ข้าพเจ้าผู้ไหว้อยู่จะประพฤติตาม ซึ่งความตรัสรู้ดีของพระพุทธเจ้า นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง สรณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพเจ้า เอเตนะสัจวัสเสนาวัตยังสัตุสาสเน ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ <coughs> ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา พุทธังเมวันทามนายะ ยังปุญญังปสุทังอิทะ ข้าพเจ้าผู้ไหว้อยู่ซึ่งพระพุทธเจ้า ได้ขนขวยบุญใดในบัดนี้ สัพเพปิอันตรายาเมมเหสุงตัสสเตสสา อันตรายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าด้วยเดชแห่งบุญนั้น กายเยนะวจายวเจตัสวา ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี พุทเทกุกมังปะกตังมยายัง กรรมหน้าตีเตียนอันใดที่ข้าพเจ้าได้กระทำแล้ว <coughs> ได้กระทำแล้วในพระพุทธเจ้า พุทโธปฏิคันหาตุอันตยันตังแปลว่าแนวอื่น ขอพระพุทธเจ้าจงงดซึ่งโทษล่วงเกินนั้นนั้น กาลันเตเลสังวริตุงวพุทเท เพื่อการสำรวมระวังในพระพุทธเจ้าในกาลต่อไป